ก็จริงๆนะครับเด็กๆชุดนี้ในการแข่งขันรายการนี้นะครับก็เป็นทีมที่ผสมผสานกันนะครับระหว่างชุดหลักของ VNL นะครับกับบางคนที่เราต้องนำไปทดสอบนะครับส่วนเรื่องของความพร้อมเนี่ยมันต้องบอกตรงๆว่าเราเป็นช่วงของการทำร่างกายนะครับเรื่องของทีมอาจจะ drop ไปนิดนึงในเรื่องของประสิทธิภาพของทีมแต่ว่าเราไปเน้นหนักในเรื่องของการทำร่างกายซะมากนะครับแล้วก็ไปที่นู่นเนี่ยเราก็ต้องแข่งไปด้วยซ้อมไปด้วยนะครับโดยกระบวนการแล้ว performance อาจจะออกมาได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับแต่เราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่าเรามีเป้าหมายใหญ่ที่เราต้องดำเนินการต่อนะครับส่วนเป้าหมายเนี่ย โดยพื้นฐานเลยนะครับทุกครั้งที่เราแข่งขันเราก็ต้องติด1 ใน 3อยู่แล้วนะครับเราก็ยึดหลักเดิมว่าเราคงต้องติด1 ใน 3อย่างน้อยนะครับในเรื่องของการที่เราไปแข่งขันในครั้งนี้ครับ
จะเห็นอะไรจากตัวน้องๆที่แบบว่าอาจจะยังแบบไม่ค่อยได้เห็นลงสนามบ่อยนักอะไรที่น้องจะโชว์อะไรออกมาให้แบบแฟนๆได้เห็นบ้าง
ก็จริงๆก็คงต้องบอกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของเทคนิคบางอย่างเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทำได้เต็มที่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าต้องบอกเลยว่าร่างกายเรายังไม่แข็งแรงพอสำหรับบางส่วนที่จะต้องทำนะครับเพราะว่ารายการนี้ เป็นรายการที่เราต้องทำร่างกายไปด้วยแข่งไปด้วยเพราะฉะนั้นจะเกิดความยากลำบากในเรื่องของการใส่กลยุทธ์บางอย่างที่ค่อนข้างยากเข้าไปนะครับก็พยายามครับจะพยายามให้สมบูรณ์ที่สุดครับสำหรับการแข่งขันครับ
กับผู้เล่นหลักบางคนเราเคยเห็นใน VNL คราวนี้ไม่ได้ไปไม่ว่าจะพีคหรือเพียวอะไรอย่างเงี้ยน้องมีอาการอะไรบ้างนะ
ก็พูดง่ายๆครับความสมบูรณ์ของทางร่างกายยังไม่ค่อยดีนะครับเราก็เลยต้องให้อยู่ดูแลแล้วก็ฟื้นฟูในส่วนที่ขาดหายไปที่เมืองไทยครับ ครับขอบคุณครับ
ความคาดหวังในทัวร์นาเมนต์นี้ค่ะ
ค่ะก็ ในทัวร์นาเมนต์นี้นะคะก็อาจจะมีการสลับสับเปลี่ยนตัวผู้เล่นกันบ้างนะคะก็ ถ้าในเป้าหมายของหนูอ่ะหนูอยาก ไม่หลุด1 ใน 3ถ้าเป็นไปได้เลยก็คืออยากให้ได้แชมป์ในครั้งนี้มาเลยค่ะ
ฝากแฟนๆด้วยนะคะ
ค่ะก็อยากจะขอกำลังใจจากแฟนๆนะคะช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะพวกเราก็จะทำให้เต็มที่ทำให้สุดความสามารถเลยนะคะเราเชียร์กันที่หน้าจอเลยค่ะ
โอเค
ครับ